คือ Green Economy เนี่ยมันมีหลายระดับ มันต้องมองตั้งแต่ระดับ global ระดับโลกมาจนถึงระดับชุมชน แต่ว่าภาพใหญ่ๆของมันก็คือว่าเราจะรักษาไอ้สิ่งที่สภาพธรรมชาติที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามุ่งมั่นจะไปปลูกป่าไม่ใช่แล้ว มันต้องรักษาไอ้ป่าดีๆที่เหลืออยู่ตรงนี้ไว้ ตอนนี้มันต้องรักษาไอ้ที่สภาพอากาศที่ยังอยู่อันนี้เอาให้ได้ก่อน ดังนั้น Green Economy เนี่ยมันคือทำยังไงคุณจะรักษาสภาพแหล่งที่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพหรือเป็นระบบนิเวศปัจจุบันนี้ให้ได้ ส่วนการพัฒนาก็พัฒนาไปตามกรอบที่ไม่มากระทบตัวนี้ อย่างเช่นพื้นที่เกษตรกรรมที่พัฒนาไปแล้วเนี่ยนะฮะที่ตัดต้นไม้ไปเมื่อ 40-50 ปี หรือเมื่อ 20 ปีที่แล้วมาเนี่ยวันนี้คุณต้องใช้มันให้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ใช่ว่าพอตรงนี้เสื่อมสภาพแล้วคุณไปขยายเพิ่มที่ใหม่ไม่ใช่ มันต้องพัฒนาสิ่งที่ตรงนี้นะครับธุรกิจท่องเที่ยวที่ดีอยู่แล้วในวันนี้เนี่ยต้องพัฒนาให้ดีขึ้นหรือรักษาสิ่งที่ยังดีอยู่ ไม่ใช่ว่าทำให้มันพังไปแล้วคุณก็ไปหาที่ใหม่ คุณต้องหยุดตรงนั้นนะครับถ้าหรือแม้อันเดียวกันถนนก็ดีการขนส่งสาธารณะก็ดีที่มันพัฒนาไปแล้วเนี่ยทำยังไงเราจะใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพเขื่อนก็ดีนะฮะหรือว่าคลองส่งน้ำก็ดีเนี่ยที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เต็มประสิทธิภาพกลับไปทำตรงนั้นก่อน ไม่ใช่ไปเปิดโปรเจกต์ใหม่จนมันต้องไปกระทบกับพื้นที่ที่มันเป็นความหลากหลายทางชีวภาพ เราเนี่ยใช้ประโยชน์จากธรรมชาติแค่นี้เถอะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่ใช้ไปแล้ว ในการเปิดพื้นที่ใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดไม่จำเป็นอย่าไปทำมันเพราะว่าปัจจุบันมันก็เหลือพื้นที่ที่คงสภาพธรรมชาติน้อยเต็มทีแล้ว ในเรื่องของ Green Economy เนี่ยเราทำได้เฉพาะในระดับของชุมชน เราจะทำไงให้ตัวชุมชนที่เขาอยู่ในป่ารอบผืนป่าเนี่ยเขามีทรัพยากรที่พออยู่พอกินมากพอที่จะไม่ขยายไปทำลายป่าโดยรอบนะฮะเราก็ยืนอยู่แค่ตรงนี้แต่ว่าในระดับของประเทศเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปทำอะไร วันนี้เนี่ยถ้าเอาเฉพาะป่าตะวันตกเนี่ย ก็แทบจะครึ่งหนึ่งของคนกรุงเทพนะฮะในย่านฝั่งธนหรือก็ลงมาทางใต้เนี่ยก็กินน้ำจากการที่ป่าตะวันตกรักษาต้นน้ำไว้ให้ เพราะว่าเราก็เอาน้ำจากแม่น้ำแม่กลองในน้ำประปามหาสวัสดิ์นะฮะเราก็ใช้น้ำจากป่าตะวันตกกันอยู่แล้ว ก็เป็นพื้นที่ใหญ่ๆที่รักษาต้นน้ำลำธารเอาไว้นะครับเขื่อน ศรีนครินทร์กับเขื่อนเขาแหลมที่สร้างอยู่ในผืนป่าตะวันตกเนี่ยนะครับปัจจุบันไม่เคยขาดน้ำไม่เคยมีข่าวเลยว่าเขื่อนสองเขื่อนนี้ไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าต้นน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์กับเขื่อนเขาแหลมเนี่ยคือมรดกโลกทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งไฟฟ้าที่คนทั้งประเทศได้ใช้ในช่วง peak load ตอนเย็นเนี่ยก็มาจากพื้นที่นี้แล้วก็จะเคยเห็นว่าพื้นที่นี้ก็ไม่เคยมีอุทกภัยหรือมีแลนด์สไลด์อะไรใหญ่ๆก็ไม่มีนะครับไม่เหมือนพื้นที่อื่นนะมันก็เป็นผืนป่าตะวันตกก็ทำเป็นตัวอย่าง ให้ประเทศไทยได้เห็นถ้าเกิดมีการเผยแพร่ออกไปว่านี่คือพื้นที่ที่ แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าเรารักษาสมดุลไว้มีป่ามีน้ำอยู่